ทุกคนสงสัยกันไหมว่าอะไรคือบุตรแห่งอนาสวะ แล้วมันเกี่ยวกับเทพดาราแห่งความทรงจำฟูลีได้ยังไงอะเมาเรื่องเกมกับเจเจจะมาเมาให้ฟัง ก่อนอื่นเลยใน Honkai Star Rail จักรวาลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะทุกคน แต่มันเกิดเกิดดับดับๆมาหลายทีละ และเทพดาราฟูลีจะกำเนิดขึ้นทุกครั้งที่จักรวาลเดินทางมาถึงจุดจบ เพื่อใช้ความทรงจำที่ตัวเองเก็บสะสมเอาไว้มาสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ ดังนั้นในปัจจุบันหรือจักรวาลที่เจ้าแรคคูนของเราเล่นอยู่เนี่ยฟูลียังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามีบุตรแห่งอนาสวะเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย พวกเธอคือผู้ที่มีคุณสมบัติจะกลายเป็นฟูลีในอนาคต และนับเป็น Emanator พิเศษใส่ไข่ของ path นี้ด้วย แล้วใครบ้างล่ะที่เป็นบุตรแห่งอนาสวะ คือบุตรแห่งอนาสวะเนี่ยไม่มีข้อผูกมัดหรือข้อจำกัดตายตัวอะไรเลย ไม่ต้องเป็นมนุษย์ก็ได้ด้วยซ้ำ บางคนก็เป็นคุณหนูสูงศักดิ์ บางคนก็มาจากครอบครัวรากหญ้า สิ่งเดียวที่เหมือนกันนั่นก็คือ พวกเธอต่างเป็นเด็กสาวผู้เดินอยู่ใน path แห่งความทรงจำและก็น่าจะมีหัวชมพูตาสีฟ้าเหมือนกันด้วย ในตอนนี้ที่เกมพูดถึงก็มีอยู่แค่ไม่กี่คน ได้แก่ หนึ่ง. ผู้ก่อตั้งสวนประกายแห่งความทรงจำ เรายังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร แล้วก็หน้าตาเป็นยังไง เธอมีเป้าหมายเพื่อจัดเก็บความทรงจำจากทั้งกาแล็กซี่ และปกปิดความลับเรื่องการถือกำเนิดของฟูลีจากจักรวาล สอง. cyrene คนสวย บุตรแห่งอนาสวะที่เกิดจาก เอ ไอ ของคทาจักรพรรดิแห่งปัญญา และเติบโตผ่านเรื่องราวสุดโรแมนติกเราวะ ของดินแดนนิรันดร์ Amphoreus เธอได้ใช้พลังเพื่อสร้างทั้งกาแล็กซี่ที่ถูกไอรอนทูมบึ้มทิ้งไป และกลายเป็นฟูลีในเรื่องราวของ Amphoreus สาม เจ็ด มีนา และ สี่ เอเวอร์ไนท์เพื่อนร่วมทีมขบวนรถไฟที่เห็นกันมาตั้งแต่จำความได้ แม้ว่าเราจะได้เจอเอเวอร์ไนท์ที่รู้อดีตของมีนาแล้ว แต่ว่าเรื่องราวของมีนาก็ยังคงเต็มไปด้วยปริศนาและการลืมเลือน เรารู้แค่ว่าเธอปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะไอติมลอยได้ในอวกาศ และเธอก็เคยมีปัญหากับสวนประกายความทรงจำด้วย และคนต่อไปก็คือหมดละ ใช่ ตอนนี้ในเกมเฉลยมาแค่ สี่ คนเท่านั้น ในอนาคตจะมีมาเพิ่มไหม ก็ต้องรอให้เกมมันเฉลยต่อไปแล้วล่ะ แต่จะว่าไปแล้วเด็กสาว หัวชมพู ตาสีฟ้า ความทรงจำ แถมธาตุน้ำแข็ง คุณสมบัตินี้ดูคุ้นๆนะ เหมือนในเกมพี่จีเขาจะมียายคนหนึ่งที่มีผมสีชมพู ตาสีฟ้า แต่มีนามโบราณว่าอุคุมบุโคที่แปลว่าความทรงจำด้วยนี่นา หรือว่าซิตลาลีก็คือ ไม่หรอกมั้ง